สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเมนูขนมไทยนะ กล้วยคลุกมะพร้าว กล้วยดิบเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง นี่นะคะ แล้วก็กล้วยนึ่งคลุกมะพร้าวเนี่ยเราจะต้องเอาห่ามๆแบบนี้นะ เนี่ยเราอย่าเอางอมมาก เอาแค่แบบว่ายังมีเขียวยังมีเหลืองอยู่ เพราะว่าเวลานึ่งออกมาแล้วเขาจะกินอร่อย จะเหนียวนุ่มนุ่มค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เตรียมเลยค่ะ อันนี้น้ำเราใส่นะคะ แล้วเราก็เรียงกล้วยไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย เรียงกล้วยเลย นี่ค่ะ ไป อ่า นี่นะคะ เราเรียงกล้วย เสร็จแล้วเราตั้งเตา ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่อะแม่ หรือว่าเขาดูกันยังไง
แล้ว เดี๋ยวก็ดูสุกดู
ดูสุกดูยังไงแม่
สิบนาที
ประมาณสักสิบนาทีนะ ไม่ก็สังเกตดูว่าเราเอาช้อนจิกดูว่ามันทะลุเปลือกแล้วก็คือโอเค อ่ะ อันนี้เราตั้งเตาสักสิบนาทีก่อนนะคะ ไฟก็กลางๆ ไม่ต้องแรงมากนะคะ อ่ะ โอเค ถ้าจะต่อยมะพร้าวนะคะ เนี่ยต้องหันแบบนี้นะ เอาตาคู่ไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เอาสันมีดอะเคาะ โอ้โห แตกแบบนี้เลย เดี๋ยวน้ำเราดื่มได้นะคะ น้ำ อ่า นี่เราได้น้ำมะพร้าวแล้ว เดี๋ยวเราใส่แก้วดื่ม
ทางนี้เนี่ย
เดี๋ยวล้างน้ำก่อนเนาะ เดี๋ยวคนค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็ขูดเนาะ เดี๋ยวมะพร้าวใช้แค่ลูกเดียว อันนี้เกลือ อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ เนี่ย ใครชอบหวานมากน้ำตาลก็เยอะหน่อยนะคะ อันนี้น้ำมะพร้าวเราก็ดื่มเลยแม่ เออ แล้วก็เอาน้ำมะพร้าวมาดื่มก่อนนะ ได้หลายอย่างเลย วิธีขูดนะคะ เราก็หันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงที่เรานึ่งกล้วยอยู่เราก็ขูด เราต้องหันมะพร้าวแบบนี้นะคะ แล้วก็เล็มไปตรงปากปากเขานี่นะคะ เนี่ย แบบเนี้ย
หมุนหมุน
หมุนหมุนนะคะ แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องหนักนะ อย่ากดนะ เดี๋ยวไอ้กะลาเขาจะปนมาแล้วเวลาเราทำขนมเนี่ย มันจะไม่สวยงาม ถ้าทำทานเองก็ไม่เป็นไรอะ ถ้าทำขายเนี่ย มันจะยิ่งเนียบมากเลย เราก็ต้องระวัง เพราะว่าก้นกะลาเขาเป็นสีน้ำตาล เนี่ย เราหมุนไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย เนี่ยเขาเรียกกระต่ายโบราณนะ อันเนี้ยสมัยนี้เขามีเครื่องกันละ ไม่ค่อยมีใครมีละ นี่ของแม่เก็บจนเก่าแล้วเนี่ย
หมุนฝาหมุนฝาเออ
อ่า หมุนฝา เดี๋ยวจะมีเมนูขนมไทยอ่ะ ของเราอ่ะสาธิตง่ายๆนะ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย คุณสามารถดูแล้วไปทำเองได้เลยนะ นะ ถ้าใครมีเครื่องก็ใช้เครื่องเอาแป๊บเดียวเสร็จ เนี่ยนะ ถ้าเราขูดลึกไปมันก็จะเนี่ยกะลามะพร้าวก็จะออกมา เราขูดแล้วค่ะนี่เราก็ทำแบบเส้นเนี่ยเราโค้งแบบนี้นะคะเนี่ย ให้เป็นเส้นยาวๆเนี่ยเอาไว้โรย อันนี้คือเราเตรียมไว้ได้เลยนะคะช่วงขณะที่กล้วยยังนึ่งอยู่นะคะ แกะออกอะ ติด ทำง่ายค่ะเมนูง่ายๆโอ้โหหลุดละ ขนมไทยโบราณนะกล้วยดิบแบบจริงๆอะทำได้เยอะนะ จริงๆอะอยากทำไอ้กล้วยที่ทับแล้วทำน้ำเชื่อมต่างหากอะแม่ ที่เอาไปย่างแล้วก็เอาเครื่องทับอะอย่างนั้นก็น่ากินนะแม่นะ นั่นแหละ นั่นแหละ โอ้ติด คลุกเกลือนึ่งด้วยเลยปะ
กินเองไม่ต้องนึ่งอ่ะ
อ๋อ ทำแบบให้มันดูแบบ <laughs> ลีลา อ่ะ ทีนี้อันนี้ที่เราขูดเสร็จแล้วนะคะเราก็คลุกเกลือนิดนึงนะคะเนี่ย แล้วเอามือเลยนะว่าทำกินเอง อ่ะเดี๋ยวเราใส่ถ้วยแล้วก็ ใส่ถ้วยนี้ก็ได้นะแม่นะเอาเทน้ำตาลออกก่อนเดี๋ยวเราไปนึ่งเนาะช่วงที่นึ่งกล้วยอยู่แล้วก็เอาใส่นึ่งมะพร้าวเขาเหม็นลมง่ายนะทำอะไรเราก็ต้อง ไอ้นี่หน่อยเดี๋ยวอันนี้นึ่งด้วยไหมแม่ อ่ะทุกอย่างเก็บนึ่งหมดเลยนะคะ
อืมเล็กไปแล้ว
จ้ะนี่นะคะพอเสร็จแล้วนึ่งตอนนี้อากาศมันร้อนอะยิ่งถ้าคนทำขายเนี่ยฝ่าจะขายหมดเนี่ยมันเราก็เสี่ยงละมะพร้าวอะมันเหม็นลมง่ายอะทีนี้เราเอาไปนึ่งกับกล้วยที่เรานึ่งไว้นะคะอ่ะ แม่ไอเปลือกกล้วยมันไอ้นี่แล้วอะไอ้ที่คีบอยู่ไหนเมื่อวานนะ เก็บดูกล้วยอะแตกละอ่ะทีนี้ทุกอย่างนึ่งอยู่แล้วนะคะอ่ะ ปิดไว้สักห้านาทีวิธีเราจะตรวจดูว่ากล้วยนึ่งอะที่ว่าใช้ได้แล้วอะทำยังไงเราบีบเนี่ยเราจิกเนี่ยโอเค เราจิ้มไปเนี่ยเราไม่ต้องเอานิ้วไปแช่มันร้อนเนี่ยจิ้มเนี่ยอ่ะโอเคใช้ได้ละแล้วก็มะพร้าวก็ใช้ได้แล้วเนาะ อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวเราปิดแก๊ส แล้วเราเข้าเราเอาแต่กล้วยออกก่อนแล้วมันยังมีไอเดี๋ยวเราปิดอุ่นมะพร้าวไว้นิดนึงก่อนก็ได้ เดี๋ยวนี้เราก็เอาออกนะคะ หอมมากเลยค่ะเนี่ยกล้วยอันนี้กล้วยไทยนะกล้วยบ้าน เราอย่าจะไปใช้กล้วยไข่กล้วยอะไรนะเขาเรียกกล้วยน้ำว้านะคุณเนี่ยกล้วยน้ำว้าต้องใช้กล้วยน้ำว้าทำนะอร่อยที่สุด อืม สมัยเด็กๆแม่พ่อทำให้กินเนี่ย นะเราก็ มาทำมั่งอ่ะทีนี้ อันนี้แม่สาธิตให้เลยวันนี้ แม่จะเก่งขนมไทยมาก ความรู้ได้มาจากแม่แหละพวกขนม อ่ะเดี๋ยวเอานี่มาใส่เปลือก อ่ะแม่โยนเปลือกลงมาเลย ตรงนี้ นี่เห็นไหม
ธรรมดา
สวยน่ากินมากเลยอ่ะ
มันเย็นแล้วก็ผ่าได้บางได้สามชิ้นได้
อ๋อ
นี่มัน
จริงๆมันผ่าได้สามชิ้นเลยนะ
มันร้อน
แต่อันนี้มันร้อนไง สู้ไม่ไหว เราทำตอนที่ยังร้อนๆอยู่ ปกติเขาต้องรอให้เย็นก่อน จริงๆมันต้องผ่าตรงนี้อีกอีกเสี้ยวหนึ่งใช่ไหมแต่ตอนนี้ร้อนเดี๋ยวไว้ก่อน
เออใช่
รอให้เย็นก่อน นี้อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มเย็นแล้วนะคะ ก็หั่นอีกให้มันบางๆเงี้ยจ้ะเนี่ย แต่ว่าถ้าเราทำอันนี้ทำกินเองนะคะ ถ้าเกิดเราไอ้นี่เราก็ต้องมีเขียงมีอะไรเราทำขายอะให้มันออกมาเนี้ยบกว่านี้ นี่กันเนี่ยขนมต้ม มือต้องล้างก่อนนะจ๊ะ อ้าว เห็นไหมน่าทานจังเลย
เนี่ยต้องทำสามชิ้น
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมต้องบางๆหน่อยนะคะ ขนมไทยกล้วยดิบเนี่ยทำได้หลายอย่างเลย อันนี้เราก็ทำห่างๆหน่อย เนี่ยเราก็เฉือนไปสามชิ้นต่อลูกเงี้ยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวออกไปแวะผ่านให้พ่อเขาที่บ้านเฮียวีก็ได้นะ โอ้ยร้อนอะลูกเนี้ย
ยังไม่
อุ้ยร้อนมือแดงหมดเลย ยังร้อนอยู่ อืม โอ้ย ร้อน น่ากินจังเลยอะหอมหอมคุณ ขนาดผ่ากล้วยไม่คิดว่ากล้วยจะมีเสน่ห์ขนาดนี้นะเนี่ย หอมมากเลย ปกติไม่ค่อยได้ทานกล้วยสุก ช่วงโควิดอยู่บ้านนะทำขนมไทยทานเอง อันนี้เราเตรียมน้ำตาลไว้เลยนะคะ วางแบงอย่างนี้สวยงาม นี่วันนี้แม่ แม่มันแม่ทำขนมไทยมาก่อน แม่ก็จะสอน เดี๋ยวมีเมนูอีกนะคุณ เมนูเยอะมากเลย คุณติดตามเรื่อยๆนะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ใครจะทำขายก็ดูแบบได้เลยค่ะ อ่าแม่ทำปรุงเลยจ้ะแม่ ต่อไปโรยน้ำตาลนะคะ นี่ นี่โรยน้ำตาลนะคะ อืม อืม ตาลทรายแดงจะไม่ค่อยหวานอันนี้มะพร้าวขูดนะคะ ขูดเองกับมือโรยเลยจ้ะ นี่ อืม
อันเนี้ยใช้ได้แล้ว
ค่ะ แล้วโรยโรยเส้นไหมแม่
ใช้นิ้ว
ใช้มือเลย มือเราสะอาดสะอ้านอยู่แล้ว โอ้โห
ธรรมดาจะให้ครบสูตรก็ต้องมีงาคั่วหน่อย
น่าทานจังเลย อ๋อสูตรโบราณใช่ไหม
ทีนี้ไม่มีอ้าวนี่กินเองไม่เป็นไรอ่ะ ไม่งาคั่วก็หอมหอมงาไง
ต้องโรยให้สวยอีกหน่อยไหมแม่
พอแล้ว
อ่าโอเค เรียกเรียกว่าอะไรนะ
กล้วยคลุก
<laughs> กล้วยต้มคลุกมะพร้าวสูตรโบราณนะคะฝีมือแม่
เออ
<laughs> แม่เป็นคนสาธิต รับรองอร่อยค่ะเนี่ยหอมมากเลยอะค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำเมนูเกี่ยวกับกล้วยอีกมากมายเลย กล้วยสามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ